สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Nid Papai นะคะ ก็มาอยู่ที่ร้าน The Sweet Gallery Garden Khonkaen นะคะ ร้านนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์ค่ะเพื่อนๆ หรือหลังตลาด 62 บล็อกนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกยังไงก็สามารถ search จาก Google Map ได้ค่ะ สไตล์การจัดร้านของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์อังกฤษค่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หน้าร้านก็จะมีจุดคัดกรองตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ค่ะ พอเราเดินเข้ามาด้านในอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอมุมถ่ายรูปอีก 2 มุมค่ะ เพื่อนๆดูนะคะว่าแต่ละมุมก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมของน้องหมีนะคะ เราก็จะสามารถถ่ายรูปได้ค่ะ ก็สวยงามน่ารักนะคะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ Nid Papai อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ค่ะ พอเราเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะเห็นเชลฟ์เบเกอรี่ต่างๆนะคะก็มีหลากหลายชนิดค่ะ ให้ได้เลือกรับประทานกันเลยนะคะ ค่ะหลังจากเดินชมร้านกันได้สักพักแล้วนะคะ ก็ได้เวลาอาหารแล้วล่ะค่ะสำหรับจานนี้ก็จะเป็นผัดสปาเกตตี้ใส่เบคอนนะคะ หน้าตาน่ารับประทานเลยทีเดียวค่ะ และหมี่ขาวผัดชะอมมันปูนะคะ ค่ะสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ